กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองก็มีเรื่องจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะฟังนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ลุงภูก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของคดีกันสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งล่าสุดนักข่าวอมรินทร์นะครับ ก็ได้ไปถามลุงพลป้าแต๋นว่ารู้สึกอย่างไรบ้าง 6 เดือนเต็มแล้ว ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้เลย และมีการจัดงานอะไรที่เป็นพิเศษให้น้องชมพู่บ้างไหม ลุงพลป้าแต๋นนะครับ ก็บอกว่าก็ได้มีการทำบุญให้น้องชมพู่อยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าจะให้จัดงานอะไรใหญ่โตเกินไป มันก็จะทำให้ดูเกินหน้าเกินตาทางฝั่งครอบครัวแม่น้องชมพู่นะครับ ซึ่งลุงภูว่าลุงพลและป้าแต๋นเองก็คิดถูกแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเผือกเป็นแค่ลุงเขยกับป้าแค่นั้นนะครับ จะไปทำอะไรเกินไปก็จะไม่ดี เดี๋ยวเขาจะยัดข้อหาให้อีกเนาะ ตามความคิดเห็นของลุงภูนะครับ ลุงพลป้าแต๋นเนี่ยอยู่เฉยๆดีที่สุด และลุงพลก็ได้พูดนะครับว่าถ้าถึงเดือนธันวาคมแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้ ลุงพลก็คงจะไปยื่นหนังสือเรียกร้องหาความเป็นธรรมกับผบ.ตร.นะครับ เพราะที่ผ่านมา ถึงส่งคลิปเสียงไปแล้วตำรวจก็ยังเงียบอยู่เลย ยังไงก็ฝากลุงพลป้าแต๋นนะครับว่าถ้าอะไรที่สามารถอยู่เฉยๆได้แล้วก็นิ่งได้จะดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวเขาจะหาว่าดิ้นหรือร้อนตัวอีกนะครับ ลุงภูสิทธิ์เป็นห่วงจริงๆ แต่ก็เข้าใจนะครับว่าลุงพลก็คงต้องหาหลักฐานเพื่อหักล้างว่าเคยถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิดนะครับ หรือถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ต้องสงสัยนั่นเองนะครับ ก็คงอยากจะเคลียร์ตัวเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เองลุงภูก็เข้าใจลุงพลนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ลุงพลและป้าแต๋นด้วยนะครับ ขอให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยดี ก่อนจบคลิปนะครับลุงภูก็ขอแนะนำนะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับ ตอนนี้นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับติดตามด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับก็อย่าลืมติดตามช่อง Phukabert Channel นะครับ
หมายเลข 1ไข่มุก
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เด็กหญิงปรียาวันเมฆขาว
สวัสดีครับ